ครับผมครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็กับชาติชายพาลุยนะครับผมช่องชาติชายพาลุยเนาะ วันนี้มีงานเร่งด่วนครับผมประมาณสิบสี่สิบเที่ยวก็ เขาจะยกบ้านนะครับนะ เลยยาวประเทศเขาก็ยังวิ่งสายยาวหน่อยเนาะวันนี้เนาะแต่ว่า ตรวจสามสี่คันครับผม ดีน้องก็กินข้าวเที่ยงครับพอดี ชาติชายพาลุยผมมา ที่รถเนาะ เลยเอากินบนรถเลยครับ ตอนนี้มาถึงบ่อแล้วนะ น้ำถอยต้นกล้วยก็เรียบร้อยแล้วครับผมนะ ตอนนี้มาอยู่ก็ บ่อดินครับนะ ตามรถเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมช่องชาติชายพาลุยแล้วนะครับกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมจากช่องชาติชายพาลุยนะครับ เวลาลงคลิปไปปุ๊บจะได้กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะ จะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับผมนะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี ชาวยูทูบนะครับนะ เราตามไปดูหน้างานกันเรื่อยๆครับผมนะจะถ่ายดูรถตอนใส่ดินครับ ครับเดี๋ยวนำไปดูด้านล่างครับผม แดดร้อนครับพอสายมาก็ร้อนเนาะ ตอนเช้าก็ พอสมควรอากาศ หนาวๆนะ บ่ายๆมาก็ร้อนครับผมนะ พอดีน้องก็กินข้าวครับสองสามคันนะกินข้าวกันพอดีผมห่อมาครับนะ ห่อมากันเลยกินบนรถเลยนะ ก็กินข้าวได้ ขับรถโดยพอเนาะพี่น้องนะ เพราะว่าห่อมาก็ สะดวกสบายครับผมนะแม่บ้านห่อมาให้เนาะ ก็ประหยัดต้นทุนไปอีกอย่างหนึ่งครับผมนะ ประหยัดงบประมาณไปอย่างนะก็ดีกันครับผมก็ ก๋วยเตี๋ยวอะไรบางทีกินก็ไม่ค่อยอร่อยครับพี่น้อง กินก็ บางทีมันไม่ถูกปากเราเนาะ ไปพี่น้องแล้วไก่เต็มแล้วเนาะ เดี๋ยวรอเอาดูไปทีครับ ครับเดี๋ยวเสียงผมครับผมโซโซโซ ต้องชาร์จไฟดาพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวโทรศัพท์แบตจะหมดเนาะ บางทีภาพอาจจะเคลื่อนไหวนิดนึงนะผมเพราะว่าการสั่นมันไม่ค่อยดีครับ